กราบสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องไทยลาวและพี่น้องในต่างแดนทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ตอนนี้ก็คือเรากำลังเดินทางไปอย่างปากแบงนั่นเองพี่น้องเดี๋ยวพาชมบรรยากาศพร้อมกันเนาะพี่น้องกำลังจะไปเบิงบุญช่วงเรือนั่นเองหรือว่าบุญแข่งเรือเนาะ ไปกันเลยครับ ผ่านการเดินทางจากเมืองหุ่น ตอนนี้ก็คือ ครึ่งทางแล้วนะครับ ทุกคน ใกล้จะถึงปากแบงแล้ว อันนี้ก็คือเป็นเขื่อนไฟฟ้าน้ำแบงที่ขึ้นกับเมืองปากแบงนั่นเองพี่น้องเขื่อนไฟฟ้าขนาดน้อยเนาะ ในระหว่างทางจะพาพี่น้องทุกท่านชมภาพบรรยากาศธรรมชาติภูผาป่าไม้ ห้วยน้ำลำธาร ไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกคนจากนี้ถึงปากแบงก็ประมาณยังอีกสิบกว่าโลเองครับผม ในระหว่างทางก็เจอผู้คนกำลังทยอยกันไปเบิงบุญช่วงเฮือนั่นเองพี่น้องโอ้โหเต็มรถเลย ที่พี่น้องเห็นเหลืองๆอยู่เทิงนั้นก็คือข้าวไฮ่นั่นเองพี่น้องเห็นธงชาติไทยลาวก็คือเป็นทุนช่วยเหลือในการสร้างถนนตั้งแต่สระบุรีมาฮอดปากแบงเนาะพี่น้อง ก็ตอนนี้ใกล้จะฮอดปากแบงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อทุกคนก็ประมาณ สี่ห้าโลจะถึงตัวเมืองปากแบงแล้วก็ ริมโขงนั่นเองพี่น้อง ลุยต่อเลยพี่น้องโอ้โห ผู้คนก็ทยอยกันไปนะผู้เล็กเด็กใหญ่ก็ย่างไปเบิ่งบุญช่วงเฮือนั่นเองพี่น้อง บ๊อบก็จะฝากรถไว้ที่นี่เนาะพี่น้องมันมีหม้องฝากรถเขาบ่ให้เอารถเข้าเนาะพี่น้อง
อันนี้ก็คือย่างไปนะพี่น้องน่าจะที่ฝากรถไป
ฝากรถก็สี่สิบบาทเองครับ ฝากรถไว้ที่นี่แล้วก็ย่างต่อไปเนาะพี่น้องยังอีก สองสาม โลพู้นแหล้วเริ่มฝนเริ่มตกแล้วเด้อพี่น้องเขาบ่ให้เอารถเข้าไปแบบย่างเอาเนาะพี่น้อง
ฝนตก ตก
อุ้มลูกเจียหลานไปอ๋อ ครั้งแรกที่ได้มาปากแบงก็บ่เคยไปจักเทื่อก็ได้ บรรยากาศตัวเมืองปากแบงเนาะพี่น้องไป ฝนตก ผู้คนก็บ่ได้ท้อแท้เนาะบ่ได้ยอมแพ้ ก็พากันย่างไปเลย น่าจะประมาณสองโลเด้ย่างก็ได้ ครั้งแรกนะเนี่ยที่ได้ไปปากแบงเบิ่งบุญช่วงเหือเลาะบุญแข่งเรือนั่นเองพี่น้อง ฝนกำลังโปรยลงมาเนาะ บรรยากาศสดๆณมื้อนี้เนาะพี่น้องก็คือมื้อนี้ก็วันที่ สามสิบ วันที่สามสิบกันยา ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวก็จะฮอด ตุลาแล้ว แสงแดดอ่อนๆกำลังส่องไป ใบไม้เนาะ พูดงานแข่งเรืออยู่พุ่นพี่น้อง น้ำคลองหรือว่าน้ำโขงเนาะที่ปากแบงมันจะแคบเนาะพี่น้อง ฝนตก จะไปอยู่จั่งใดวะ ว้าลมแรงพี่น้อง อากาศก็หนาวอยู่ฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้จากที่ฝากรถมาเนาะพี่น้องย่างไปก็ยังบ่ฮอดจักเทื่อเลยยังไกลเติบอยู่เด้ โอ้ผู้คนบ่ว่าแต่ผู้ใหญ่ผู้น้อยก็พากันไปเนาะพี่น้องเจียลูกอุ้มหลาน ไปหลายขนาดเลยเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงบุญเนาะปีหนึ่งเทื่อเดียวก็ได้ผู้คนก็แบบหลั่งไหลเข้าไปเบิ่งหั่นล่ะเขาบ่ให้เอารถเข้าเพราะว่ามันจะติดขัดคนมันจะแออัดเนาะพี่น้องขนาดคนย่างก็ยังเต็มเลยเมืองปากแบงเป็นเมืองหนึ่งที่เมืองเล็กๆแล้วก็แบบบ่ใหญ่หลาย มันเป็นเมืองที่ตั้งริมซอกฟากฝั่งแม่น้ำแบงนั่นเองพี่น้อง เอาพี่น้องฝนมันเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วเด้หาที่หลบฝนก่อน หาที่ชนแดดชนฝนก่อนพี่น้องบ่มีแผ่นยางบ่มีอิหยังสำรองไปเลยแบบไปตัวเปล่าๆเนี่ย หาที่หลบฝนก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกมาแห้งแล้ว ตอนนี้ก็คือซอกหาหม้องที่ชนฝนพี่น้องฝนเริ่มแห้งขึ้นติ๊กๆเลยเด้ เพราะว่าบ่มีแผ่นยางบ่มีอิหยังเด้ เบิ่งมีร้านค้ามีบ้านคนก็แบบหลบเข้าไปโลดแล้วพักชั่วคราวเนาะพี่น้องจักหน่อยก็สิไปต่อละ โอ้โหฝนตกพี่น้อง สงสัยจะบ่ได้ไปแล้วมั้ง มาส้นฝนที่ลานขายโทรศัพท์เนี่ย ฟ้าบ่เป็นใจ ไปบ่ฮอดจอดบ่กระเทิน โอ้แม่นในตลาดเนาะทุกคน ไปไปทุกคน อืมคนก็มาหลายคัก มันก็ขวางมาก พาเบิ่งเขาขว้างหมากโป่งเนาะพี่น้อง แต่บ่ขว้างบ่ค่อยได้แล้วก็เลยบ่บ่ขว้างก็ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากมาต้อนให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะงานบุญก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะให้ทุกคนได้เล่นได้ม่วนซื่นนั่นเองพี่น้อง
อยู่ผู้เดียวอยู่สบาย ถ่ายเป็นโรค เป็นเลือด ถ่ายยาก อาจนเป็นก้อนพิษหิวอ้า ท้องอืด ท้องเยิง จุกเสียดแน่นตามหน้าท้อง ดีหวัด ดีไอ ดีหืด ไอซันหัว อักเสบปอด วัณโรคปอด ไอเต้าหายใจอุ่น ดีตามัว ตาฟาง
โอ้โฮพี่น้องระหว่างสองฟากทางจะมีปิ้งย่างมี การบริการที่แบบครบเลยนะครับผู้ใดอยากกินข้าวผู้ใดหิวก็แวะซื้อแวะกินได้เนาะพี่น้อง ก็คือมีครบเลย ส่วนหลายก็จะเป็นปิ้งย่างเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันกินง่ายแล้วก็คนเสิร์ฟก็ง่ายถ้าเป็น แกงเป็นนู่นนี่นั่นมันจะยากตอนนี้ก็คือพักผ่อนพาพี่น้องทุกท่านชมภาพบรรยากาศเมืองปากแบงแล้วก็ น้ำโขงนั่นเองพี่น้อง เมืองปากแบงติดกับริมโขงเนาะ ตรงกันข้ามกับ อ่าเมือง เงินแขวงไชยบุรีนั่นเองพี่น้อง กายเมืองเงินไปก็จะถึงที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านนั่นเองพี่น้องก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ แต่ไม่เคยไปน่านสักครั้งเลยครับ ไปแค่ถึงด่านห้วยโกนแล้วก็ กลับมาลาวครับ มีโอกาสก็อยากไปเที่ยวอยู่ครับ อันนี้ก็คือเป็นเรือ บรรทุกผู้โดยสารจากหลวงพระบางลงมาจอด จะมาเทียบท่าที่เมืองปากแบงนี่นะครับ ทุกคนก็คือจาก ห้วยทรายแขวงบ่อแก้วก็มาจอดที่นี่จากหลวงพระบางก็มาจอดที่นี่เหมือนกันนะครับ ผู้โดยสารเยอะมากครับผม ถ้าเป็นงานแข่งเรือที่เมืองหุ่นแขวงอุดมชัยก็จะวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาเนี่ยนะครับ ทุกคนใครมีโอกาสก็มาได้นะครับ ก็มาช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ครับผม ฝนตกฝนตกพี่น้อง โชคบ่เข้าข้างมานี่เราฝนตก กำลังจะกินข้าวตอนนี้ก็คือ สิบสองโมงกว่าๆแล้วใกล้จะ หนึ่งโมงแล้วแบบหิวข้าวแห้งเลยพี่น้อง หิวข้าวมาก หิวข้าวแห้งว่ามันหิวข้าวแห้ง น้ำโขงตรงนี้มันจะแคบเนาะมันมันบ่กว้างอะ ตอนนี้จะพาพี่น้องทุกคนชมภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องบรรยากาศการแข่งเรือเนาะที่ที่ท่าเรือปากแบงนั่นเองพี่น้อง
กันโรคเอดส์ป้องกันพยาธิคอตพอทางเพศสัมพันธ์เนาะเจเซนเดอร์ชายหนุ่มที่ต้องการนัมเบอร์วันเนาะทีมงานเขาแจกให้ฟรีเนาะในวันนี้เนาะงานบุญช่วงเหนือของพวกเรามาบริการแจกนัมเบอร์วันให้พ่อแม่พี่น้องเนาะเรือชายหนุ่มผู้ต้องการนัมเบอร์วันเนาะเพื่อป้องกันโรคเอดส์แล้วก็ป้องกันพยาธิติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนาะ เจเซนเดอร์พี่น้องของพวกเรารักชีวิตเนาะ ไปหาทีมงานของพวกเรา โอ้ยป้องกันพยาธิ ทีมงานของพวกเราเนาะ
ว้าว พี่น้องคนแบบหลายคักเลย มาทุกสารทิศเนาะ บ่ว่าจะเป็นมาทางเมืองหุ่น มาทางเมืองแบง มาทางอุดมไซ แล้วก็มาทางเมืองเงิน ไชยบุรีพู้นเนาะพี่น้อง มาทางบ่อแก้วก็มีเนาะพี่น้อง บ้านใต้บ้านเหนือ บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ ก็มาชมมาเบิ่ง เพราะว่าปีหนึ่งครั้งเดียวนั่นเองพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาสก็ไปม่อๆนี่เนาะ ไป ใกล้ๆบ้าน แต่ว่า หากพี่น้องคนใดยังบ่ทันไปเบิ่งที่ปากแบงก็มาที่เมืองหุ่นได้เด้อพี่น้อง วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมเนาะจะมาถึงนี่ก็มาได้มาได้ที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนาะ มาเกี่ยมมาเบิ่งบุญช่วงเฮือเมืองหุ่นจัดใหญ่จัดเต็มนั่นเองพี่น้องใครมีโอกาสก็มาได้เด้อ พุ่นเฮือกำลังมาพี่น้อง อ๋อ ฝากพุ่นสี สีอะไรอย่างวะ สีเขียว ฝั่งนี้สีฟ้าครับเอ้า โอ้ฟังพุ่นแซงไปก่อนครับพี่น้องโอ้โห สุดยอดสุดยอดอ้าว เอาเอาโอ้ฟังพุ่นไปก่อนแล้วฟังฟ้า ฝั่งซ้ายยังบ่ไปเอา โอ้ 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 เอาลุ้นไปเหมือนกันพี่น้องว้า
นี่นะเปลี่ยนผู้นี้ก็ได้นะผู้นึงแล้วก็มาเอาอยู่นี่ ไม่พายไม่พาย เฮ้ยจิ้วอันนี้ไว้ผู้นึงแล้วมาเอาเปลี่ยน
เขาใส่โดรนถ่ายเนาะพี่น้องจะได้ภาพดีกว่า แต่ว่าตอนนี้กำลังแอบถ่ายผู้สาวปากแบงมาฝากมาตอนให้พี่น้องทุกคนได้รับชมกันครับพี่น้อง งามอยู่บ่ครับผู้สาวปากแบงก็ได้ เอาสู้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 เอาทางนี้มาก่อนทางนี้มาก่อนโอ้ โอ้ทางนี้แข่งไปนาครับทุกคน โอ้ทางคุณซาแล้ว อ่าทางนี้ไปก่อน โอ้ทางคุณบ่ไหวแล้ว เบิ่งติพี่น้อง <laughs> ผู้เล็กเด็กใหญ่ผู้ใดก็นั่งงอยตาฟังปานกบพุ่นเด้หั่น นั่งเบิ่งผู้ใดก็อยากเบิ่งเด้แบบปีหนึ่งเทื่อเดียวเนาะอยากม่วนอยากซื่นก็ได้ แต่ว่าเมืองปากแบงมันเป็นเมืองที่แคบเมืองที่เป็นภูเขาแล้วก็ท่องเที่ยวมันบ่ค่อยมีแล้วก็ เลยลำบากให้แก่ผู้ชมผู้เชียร์การแข่งเรือนั่นเองพี่น้อง เอามาแล้วมาแล้วเอา เบื้องซ้ายน่าจะเร็วกว่าเบื้องขวานะครับทุกคน เบื้องขวานู่นช้าอยู่ อ่ ทางนี้น่าจะชนะก่อนนะครับ เอาดูลุ้นไปด้วยกันนะครับลุ้นไปกันโอ้ คันในจะแซงกว่าแซงก่อนครับโอ้เอาไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาคันนู้นแซงขึ้นมาแล้วครับโอ้โหเอาเข้าไปเอาเข้าไปบืดบืดจำบืดเอ้ยบืดจะบืดเอาเอาทาง เบื้องซ้ายขึ้นก่อนครับโอ้โหเบื้องขวานู่นโอ้เบื้องขวาซาไปครับโอ้โหเอาเข้าเลยเลยเข้าไปเลยโอ้โห เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาไปโอ้โหเอาเข้าไปเอาไปโอ้โหเบื้องซ้ายเกียรชนะขาดลอยแล้วนะครับโอ้โห โอ้ สีม่วงแพ้แล้วครับ สุดยอด โอ้โหเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ เสือดำสนามเด้อเสือดำสนามโอ้โห เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป โอ้โอ้โอ้ เอาเลยเลย เอา มักเสีย โอ้ย เอาเข้าไปเอาไปโอ้ เสือดำสนามโอ้ เรือจมพี่น้อง โอ้เรือจมน้ำ เรือจมน้ำครับพี่น้องคุณ โอ้ เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนะครับทุกคน ก็คือเรือจมน้ำครับ เอาสีพายขึ้นขึ้นเรือครับโอ้โห โอ้โห ยังดีที่แบบเรือไปทันเนาะพี่น้อง โอ้ เกือบไปแล้ว ในอุบัติเหตุเกิดขึ้นในทุกเวลาบ่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดหยังขึ้นเนาะพี่น้อง ชีวิตมนุษย์เราบ่มีหยังแน่นอนเสมอไป ตราบใดที่มีสติก็จะ รอดอยู่นะ โอ้โห เรือจมเลย <laughs> ดีที่เรือไปทันเนาะพี่น้อง ว้าวุ่นล่ะทีนี้ <laughs> ว้าวุ่นเลยเรือเรือจมน้ำพี่น้อง โอ้ยเนาะ <laughs> เรือสุดดำ <laughs> โอ้ย ดีมีเรือละไปประคองเนาะพี่น้องไปประคองให้มันมันออกทางออกขึ้นบกพุ่นนะ <laughs> มีเรือคอยให้ความช่วยเหลือเนาะ แล่นประกบตลอด เวลามีบุญมีงานเนาะพี่น้องอยู่ฝั่งลาวบ่ว่าแต่อยู่เมืองใดแขวงใดก็ มีบ่อนฝากรถเนาะแล้วก็ให้เข้ามาเข้ายามเนาะมีตำรวจมีทหารเขาเจ้ายามเขาเจ้าเก็บ คันหนึ่งละยี่สิบบาทนั่นเองพี่น้องแต่ตอนนี้ก็คือมาเอาเมื่อแล้วก็ต้องมีใบที่เขาเซ็นให้เราแล้วก็เอายื่นให้เขาเจ้าเนาะพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอให้ใจพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมจงมีความสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับขอบคุณมากๆครับผมสำหรับทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามทุกๆคอมเมนต์จากพี่น้องไทยลาวและพี่น้องในต่างแดนทุกท่านด้วยนะครับ ขอบใจหลายสบายดีสวัสดีครับ